พระพุทธพจน์นี้คือทีฆนิกาย เป็นที่รวบรวมพระสูตร34สูตรมีพรหมชาลสูตรเป็นต้น มัชฌิมนิกายเป็นที่รวบรวมพระสูตร152สูตรมีมูลปริยายสูตรเป็นต้น สังยุตตนิกาย เป็นที่รวบรวมพระสูตร 7,762 สูตรมีโอคะตรณสูตรเป็นต้น อังคุตตรนิกาย เป็นที่รวบรวมพระสูตร 9,557 สูตรมีจิตตปริยาทานสูตรเป็นต้น ขุทกานิกาย15ประเภทด้วยอำนาจแห่งขุตกะปาฐะธรรมบทอุทานอิติวุตกะสุตตนิบาตวิมานวัตถุเปตวัตถุเถระคาถาเถรีคาถาชาดก นิเทศปฏิสัมภิทาอปทาน พุทธวงศ์ จริยาปิฎกชื่อสุตตันตปิฎก พระพุทธพจน์นี้คือธรรมสังคินีวิภัง ธาตุกถาบุคละบัญญัติกถาวัตถุยมก ปัฏฐานชื่ออภิธรรมปิฎก ในพระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรมนั้น พระวินัยอันบัณฑิตผู้รู้อรรถแห่งพระวินัย ทั้งหลายกล่าวว่า วินัยเพราะมีนัยต่างๆเพราะมีนัยพิเศษและเพราะฝึกกายและวาจา จริงอยู่ในพระวินัยนี้มีอย่างต่างๆคือมีปาติโมกขุเทศ5ประการ กองอาบัติ7มีปราชิกเป็นต้น มาติกาและในมีวิภังค์เป็นต้นเป็นประเภท และในคืออนุบัญญัติเป็นพิเศษมีในอันกระทำให้มั่นและกระทำให้หย่อนเป็นประโยชน์ อันหนึ่งพระวินัยนี้ย่อมฝึกกายและวาจา เพราะห้ามซึ่งอัจฉาจารทางกายและทางวาจา เพราะฉะนั้นพระวินัยนี้ท่านจึงกล่าวว่าวินัยเพราะมีนัยต่างๆเพราะมีนัยพิเศษและเพราะฝึกกายและวาจา ด้วยเหตุนั้นเพื่อความเป็นผู้ฉลาดในอรรถาธิบายแห่ง วินัยนี้ ข้าพเจ้าจึงกล่าวคาถาประพันธ์นี้ไว้ว่าพระวินัยนี้อันบัณฑิตผู้รู้อรรถแห่งพระวินัยทั้งหลายกล่าวว่าวินัยเพราะมีนัยต่างๆเพราะมีนัยพิเศษและเพราะฝึกกายและวาจาดังนี้ ส่วนพระสูตรนอกนี้ ท่านกล่าวว่าสูตรเพราะบ่งถึงประโยชน์ เพราะมีอรรถอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว เพราะเผล็ดประโยชน์ เพราะหลั่งประโยชน์ เพราะป้องกันด้วยดี และเพราะมีส่วนเสมอด้วยเส้นด้าย จริงอยู่พระสูตรนั้น ย่อมบ่งถึงประโยชน์ต่างด้วยประโยชน์มีประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นเป็นต้น อนึ่งประโยชน์ทั้งหลายอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ในพระสูตรนี้เพราะตรัสโดยอนุโลมแก่อัธยาศัยแห่งเวไนย อนึ่งพระสูตรนี้ย่อมผลิตประโยชน์ท่านอธิบายว่าย่อมผลิตผลดุจข้าวกล้าฉะนั้น อนึ่งพระสูตรนี้ย่อมลังประโยชน์เหล่านั้นท่านอธิบายว่า ย่อมรินดุจแม่โคนมหลังนมฉะนั้น อนึ่งพระสูตรนี้ย่อมป้องกันท่านอธิบายว่าย่อมรักษาด้วยดีซึ่งประโยชน์เหล่านั้น อนึ่งพระสูตรนี้มีส่วนเสมอด้วยเส้นด้าย เหมือนอย่างว่าเส้นบรรทัดย่อมเป็นประมาณของช่างไม้ฉันใด แม้พระสูตรนี้ก็ย่อมเป็นประมาณแห่งวิญญูชนฉันนั้น อนึ่งเหมือนดอกไม้ที่เขาคลุมไว้ด้วยเส้นด้าย อันลมให้เรี่ยรายกระจัดกระจายไม่ได้ฉันใด ประโยชน์ทั้งหลายที่ทรงประมวลไว้ด้วยพระสูตรนี้ย่อมไม่เรี่ยรายไม่กระจัดกระจายฉันนั้น ด้วยเหตุนั้นเพื่อความเป็นผู้ฉลาดในอรรถาธิบายแห่ง พระสูตรนี้ข้าพเจ้าจึงกล่าวคาถานี้ไว้ว่า พระสูตรท่านกล่าวว่าสูตรเพราะบ่งถึงประโยชน์เพราะมีอรรถ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว เพราะผลิตประโยชน์เพราะหลั่งประโยชน์เพราะป้องกันด้วยดี และเพราะมีส่วนเสมอด้วยเส้นด้ายดังนี้ ส่วนพระอภิธรรมนอกนี้ ด้วยเหตุที่ธรรมทั้งหลายที่มีความเจริญที่มีความกำหนดหมายที่บุคคลบูชาแล้วที่บัณฑิตกำหนดตัด และที่ยิ่ง อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วในอภิธรรมนี้เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าอภิธรรม ก็อภิศัพท์นี้ย่อมปรากฏในอรรถว่าเจริญ ว่ามีความกำหนดหมาย ว่าอันบุคคลบูชาแล้วว่าอันบัณฑิตกำหนดตัดแล้วและว่ายิ่ง จริงอย่างนั้น อภิศัพท์นี้มาในอรรถว่าเจริญในคำเป็นต้นว่าทุกขเวทนากล้าย่อมเจริญแก่เรา ดังนี้ มาในอรรถว่ามีความกำหนดหมาย ในคำเป็นต้นว่าราตรีเหล่าใด อันท่านรู้กันแล้วกำหนดหมายแล้วดังนี้ มาในอรรถว่าอันบุคคลบูชาแล้วในคำมีว่า พระองค์เป็นพระราชา ผู้อันพระราชาบูชาแล้วเป็นจอมมนุษย์ เป็นอาทิ มาในอรรถว่าอันบัณฑิตกำหนดตัดแล้วในคำเป็นอาทิว่า ภิกษุผู้เป็นผู้สามารถเพื่อจะแนะนำเฉพาะธรรมเฉพาะวินัย ท่านอธิบายว่าเป็นผู้สามารถจะแนะนำในธรรมและวินัย ซึ่งเว้นจากความปะปนกันและกัน มาในอรรถว่ายิ่ง ในคำเป็นต้นว่ามีวรรณะงามยิ่ง ดังนี้ ก็พระผู้มีพระภาคตรัสธรรมทั้งหลายในพระอภิธรรมนี้ มีความเจริญบ้าง โดยในมีอาทิว่า ภิกษุย่อมเจริญมรรคเพื่อเข้าถึงรูปภพ ภิกษุมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ชื่อว่ามีความกำหนดหมายบ้าง เพราะเป็นธรรมควรกำหนดได้ ด้วยกรรมทวารและปฏิปทาที่สัมปยุตด้วยอารมณ์เป็นต้น โดยในมีอาทิว่า จิตปรารภอารมณ์ใดๆเป็นรูปารมณ์ก็ดีสัทธารมณ์ก็ดี อันบุคคลบูชาแล้วบ้างอธิบายว่าควรบูชา โดยในเป็นต้นว่าเสขธรรมอเสขธรรม โลกุตตรธรรม ชื่อว่าอันบัณฑิตกำหนดตัดบ้างเพราะเป็นธรรมที่ท่านกำหนดตามสภาพโดยในเป็นต้นว่า ในสมัยนั้นผัสสะมีเวทนามีตรัสธรรมทั้งหลายที่ยิ่งบ้างโดยในเป็นต้นว่า มหคตธรรมอปมาณธรรมอนุตตรธรรม ด้วยเหตุนั้นเพื่อความเป็นผู้ฉลาดในอธิบายคำแห่งพระอภิธรรมนี้ ข้าพเจ้าจึงกล่าวคาถาประพันธ์นี้ไว้ว่า ด้วยเหตุที่ธรรมทั้งหลายที่มีความเจริญ ที่มีความกำหนดหมายที่บุคคลบูชาแล้ว ที่บัณฑิตกำหนดตัดและที่ยิ่ง อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วในพระอภิธรรมนี้ ฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าอภิธรรม ส่วนปิฎกศัพท์ใดเป็นศัพท์ที่ไม่พิเศษในพระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรมนี้ปิฎกศัพท์นั้นอันบัณฑิตทั้งหลายผู้รู้อรรถแห่งปิฎกกล่าวว่าปิฎกโดยอรรถว่าปริยัติและภาชนะ ศัพท์ทั้งสามมีวินัยเป็นต้น บัณฑิตพึงให้ประชุมลงด้วยปิฎกศัพท์นั้นแล้วพึงทราบ จริงอยู่ แม้ปริยัติ ท่านก็เรียกว่าปิฎกในคำทั้งหลายเป็นต้นว่า อย่าเชื่อโดยการอ้างตำรา แม้ภาชนะอย่างใดอย่างหนึ่งท่านก็เรียกว่าปิฎกในคำทั้งหลายเป็นต้นว่า ลำดับนั้นบุรุษถือจอบและตะกร้ามา เพราะเหตุนั้นบัณฑิตทั้งหลายผู้รู้อรรถแห่งปิฎกกล่าวว่าปิฎก โดยอรรถว่าปริยัติและภาชนะ บัดนี้ พึงทราบอรรถแห่งบาทคาถาว่า เตนะสโมทาเนตวาตโยปิวินยาทโยไยยาโดยในอย่างนี้ ศัพท์แม้ทั้งสามมีวินัยเป็นต้นเหล่านั้น อันบัณฑิตพึงย่อเข้าเป็นสมาสกับด้วยปิฎกศัพท์ซึ่งมีอรรถเป็นสองอย่างนี้นั้นแล้ว พึงทราบอย่างนี้ว่า วินัยนั้นด้วย ชื่อว่าปิฎกด้วยเพราะเป็นปริยัติ และเพราะเป็นภาชนะแห่งเนื้อความนั้นๆเหตุนั้นจึงชื่อว่าวินัยปิฎก สูตรนั้นด้วยชื่อว่าปิฎกด้วย โดยในตามที่กล่าวแล้วนั่นแล เหตุนั้นจึงชื่อว่าสุตตปิฎก อภิธรรมนั้นด้วยชื่อว่าปิฎกด้วยโดยในตามที่กล่าวแล้วนั่นเองเหตุนั้นจึงชื่อว่าอภิธรรมปิฎก ก็ครั้นทราบอย่างนี้แล้วก็เพื่อความเป็นผู้ฉลาดโดยประการต่างๆในปิฎกเหล่านั้นนั่นแลแม้อีก บัณฑิตพึงแสดงความต่างแห่งเทศนาศาสนากถาและสิกขา ปหานะคัมภีรภาพในปิฎกเหล่านั้นตามสมควร ภิกษุย่อมถึงความต่างแห่งปริยัติก็ดีสมบัติและวิบัติก็ดีอันใดในปิฎกใดมีวินัยปิฎกเป็นต้น โดยประการใด บัณฑิตพึงประกาศความต่างแห่งปริยัติเป็นต้นแม้นั้นทั้งหมดโดยประการนั้น วาจาเครื่องแสดงและวาจาเครื่องประกาศในปิฎกทั้งสามนั้นดังต่อไปนี้ แท้จริง ปิฎกทั้งสามนี้ท่านเรียกว่า อาณาเทศนา โวหารเทศนา ปรมัตถเทศนา และยถาปราทศาสตร์ ยถานุโลมศาสตร์ยถาธรรมศาสตร์และว่าสังวราสังวรกถาทิฏฐิวินิเวทนกถาและนามรูปปริเฉทกถาตามลำดับ ความจริงบรรดาปิฎกทั้งสามนี้วินัยปิฎกท่านให้ชื่อว่าอาณาเทศนา เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ควรแก่อาณาทรงแสดงไว้โดยเป็นปิฎกมากด้วยอาณา สุตตันตปิฎกท่านให้ชื่อว่าโวหารเทศนา เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ฉลาดในโวหารทรงแสดงไว้โดยเป็นปิฎกมากด้วยโวหาร อภิธรรมปิฎกท่านให้ชื่อว่าปรมัตถเทศนา เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ฉลาดในปรมัตถ์ ทรงแสดงไว้โดยเป็นปิฎกมากด้วยปรมัตถ์ อนึ่งปิฎกแรกท่านให้ชื่อว่า ยถาปราทศาสตร์เพราะสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นผู้มีความผิดมากนั้น พระผู้มีพระภาคทรงสั่งสอนตามความผิดในปิฎกนี้ ปิฎกที่สองท่านให้ชื่อว่ายถานุโลมศาสตร์เพราะสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีอัธยาศัยอนุสัยจริยาและอธิมุตไม่ใช่อย่างเดียวกัน พระผู้มีพระภาคทรงสั่งสอนตามสมควรในปิฎกนี้ ปิฎกที่สามท่านให้ชื่อว่ายถาธรรมศาสตร์ เพราะสัตว์ทั้งหลายผู้มีความสำคัญในสิ่งสักว่ากองธรรมว่าเราว่าของเรา พระผู้มีพระภาคทรงสั่งสอนตามธรรมในปิฎกนี้ อันหนึ่ง ปิฎกแรกท่านให้ชื่อว่าสังวราสังวรกถา เพราะความสำรวมน้อยและใหญ่อันเป็นปฏิปักษ์ต่อความละเมิด พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในปิฎกนี้ปิฎกที่สองท่านให้ชื่อว่าทิฏฐิวินิเวทนกถา เพราะการคลี่คลายทิฏฐิอันเป็นปฏิปักษ์ต่อทิฏฐิ62พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในปิฎกนี้ ปิฎกที่สามท่านให้ชื่อว่านามรูปปริเฉทกถา เพราะการกำหนดนามรูปอันเป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสมีราคะเป็นต้น พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในปิฎกนี้ ก็แล ในปิฎกทั้งสามนี้บัณฑิตพึงทราบสิกขาสามปหานะสามคัมภีรภาพสี่ประการ จริงอย่างนั้น อธิศีลสิกขาท่านกล่าวไว้โดยพิเศษในพระวินัยปิฎกอธิจิตตสิกขาท่านกล่าวไว้โดยพิเศษในพระสุตตปิฎก อธิปัญญาสิกขาท่านกล่าวไว้โดยพิเศษในอภิธรรมปิฎกอนึ่งความละวีติกมกิเลสท่านกล่าวไว้ในวินัยปิฎกเพราะศีลเป็นข้าศึกต่อความละเมิดแห่งกิเลสทั้งหลาย ความละปริยุทธานกิเลสท่านกล่าวไว้ในพระสุตตปิฎกเพราะสมาธิเป็นข้าศึกต่อปริยุทธานกิเลสความละอนุสัยกิเลสท่านกล่าวไว้ในอภิธรรมปิฎกเพราะปัญญาเป็นข้าศึกต่ออนุสัยกิเลส อนึ่งการละกิเลสทั้งหลายด้วยองค์นั้นๆท่านกล่าวไว้ในปิฎกที่หนึ่ง การละด้วยการข่มไว้และตัดขาด ท่านกล่าวไว้ในสองปิฎกนอกนี้ อนึ่งการละสังกิเลสคือทุจริตท่านกล่าวไว้ในปิฎกที่หนึ่งการละกิเลสคือตัณหาและทิฏฐิท่านกล่าวไว้ในสองปิฎกนอกนี้ ก็บัณฑิตพึงทราบความที่พระพุทธพจน์เป็นคุณลึกซึ้งโดยธรรม โดยอรรถโดยเทศนาและโดยปฏิเวททั้งสี่อย่างในปิฎกทั้งสามนี้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง บรรดาคัมภีรภาพทั้งสี่นั้นพระบาลีชื่อว่าธรรมเนื้อความแห่งพระบาลีนั้นนั่นแลชื่อว่าอรรถ การแสดงพระบาลีนั้นที่กำหนดไว้ด้วยใจนั้นชื่อว่าเทศนา การหยั่งรู้พระบาลีและอรรถแห่งพระบาลีตามเป็นจริงชื่อว่าปฏิเวท ก็เพราะในปิฎกทั้งสามนี้ธรรมอรรถเทศนาและปฏิเวทเหล่านี้อันบุคคลผู้มีปัญญาทรามทั้งหลายหยั่งลงได้ยากและมีที่ตั้งอาศัยที่พวกเขาไม่พึงได้ ดุจมหาสมุทรอันสัตว์ทั้งหลายมีกระต่ายเป็นต้นหยั่งลงได้ยากฉะนั้น เพราะฉะนั้นจึงจัดว่าเป็นคุณลึกซึ้งก็แล บัณฑิตพึงทราบคัมภีรภาพทั้งสี่ในปิฎกทั้งสามนี้แต่ละปิฎกด้วยประการฉะนี้ อีกอย่างหนึ่ง เหตุชื่อว่าธรรม สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ความรู้ในเหตุชื่อว่าธรรมปฏิสัมภิทา ผลแห่งเหตุชื่อว่าอรรถ สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ความรู้ในผลแห่งเหตุชื่อว่าอัตถปฏิสัมภิทา บัญญัติอธิบายว่าการสนทนาธรรมตามธรรมชื่อว่าเทศนา การตรัสรู้ชื่อว่าปฏิเวทก็ปฏิเวทนั้นเป็นทั้งโลกิยะและโลกุตระ ความรู้รวมลงในธรรมตามสมควรแก่อรรถ ในอรรถตามสมควรแก่ธรรม ในบัญญัติตามสมควรแก่ทางแห่งบัญญัติโดยวิสัยและโดยความไม่งมงาย บัดนี้ ควรทราบคัมภีรภาพทั้งสี่ประการในปิฎกทั้งสามนี้แต่ละปิฎก เพราะเหตุที่ธรรมชาติหรืออัตชาติใดๆก็ดี อรรถที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพึงให้ทราบย่อมเป็นอรรถมีหน้าเฉพาะต่อญาณของนักศึกษาทั้งหลายด้วยประการใดๆ เทศนาส่องอรรถนั้นให้กระจ่างด้วยประการนั้นๆนี้ใดก็ดี ปฏิเวทคือความหยั่งรู้ไม่วิปริตในธรรม อรรถและเทศนานี้ใดก็ดีในปิฎกเหล่านี้ธรรมอรรถเทศนาและปฏิเวททั้งหมดนี้อันบุคคลผู้มีปัญญาทรามทั้งหลายมิใช่ผู้มีกุศล สมภารได้ก่อสร้างไว้ พึงหยั่งถึงได้ยากและมีที่พึ่งอาศัยไม่ได้ ดุจมหาสมุทรอันสัตว์ทั้งหลายมีกระต่ายเป็นต้นหยั่งถึงได้ยากฉะนั้น ก็พระคาถานี้ว่า บัณฑิตพึงแสดงความต่างแห่งเทศนาศาสนากถาและสิกขา ปหานะคัมภีรภาพในปิฎกเหล่านั้นตามสมควรดังนี้ อันข้าพเจ้าขยายเนื้อความแล้วด้วยคำเพียงเท่านี้ ส่วนในพระคาถานี้ว่า ภิกษุย่อมถึงความต่างแห่งปริยัติก็ดีสมบัติและวิบัติก็ดีอันใด ในปิฎกใดมีวินัยปิฎกเป็นต้นโดยประการใด บัณฑิตพึงประกาศความต่างแห่งปริยัติเป็นต้นแม้นั้นทั้งหมดโดยประการนั้นดังนี้ บัณฑิตพึงเห็นความต่างแห่งปริยัติสามอย่างในสามปิฎกดังนี้ จริงอยู่ปริยัติสามคืออละคัตทูปมาปริยัติหนึ่งนิสรณัตถปริยัติหนึ่งภัณฑาคารยปริยัติหนึ่งในปริยัติสามอย่างนั้นปริยัติใดอันบุคคลเรียนไม่ดีคือเรียนเพราะเหตุมีการโต้แย้งเป็นต้นปริยัตินี้ชื่อว่าปริยัติเปรียบด้วยงูพิษ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการด้วยงูพิษเที่ยวเสาะแสวงหางูพิษเขาพึงพบงูตัวใหญ่พึงจับงูพิษนั้นที่ขนดหรือที่หาง งูพิษนั้นพึงแหวงกัดเขาที่มือหรือที่แขน หรือที่อวัยวะน้อยใหญ่แห่งใดแห่งหนึ่งเขาพึงถึงความตายหรือความทุกข์ปางตาย ซึ่งมีการกัดนั้นเป็นเหตุ ข้อนั้นเพราะอะไรเป็นเหตุภิกษุทั้งหลาย เพราะงูเขาจับไม่ดีแม้ฉันใด